ครับสวัสดีและทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนฮักควาย ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับมื้อนี้บ่าวโทนอยู่ที่ฟาร์มของพิชิต นะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา อัปเดตพ่อพันธุ์ดาวรุ่งสายพัฒนา นะครับ มาอัปเดตความหล่อความใหญ่และก็ที่สำคัญคือเพิ่น เพิ่งได้แชมป์นะครับพี่น้องครับรางวัลชนะเลิศอยู่ที่ อำเภอเพ็ญครับจังหวัดอุดรธานี นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายกับพิชิตเจ้าของฟาร์ม นะครับพิชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้นครับ
ครับพิชิตพอกันนี้แล้วครับผม
ครับผม
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพิชิตเนาะมาอัปเดตเจ้าขวัญเอก
ครับ ครับผม
เดี๋ยวให้พิชิตแนะนำตัวพี่น้องเขาเป็นทางการนะครับพิชิตครับ
ครับ พ่อพิชิตจันทวงศ์ครับ เจ้าของฟาร์มทุ่งตะแบงฟาร์มบัดดี
ครับ
เอฟ ซี บ่าวโทน
ครับผม
เอฟ ซี ทุ่งตะแบงฟาร์มทุกผู้ทุกคนนะครับ
ครับผมตอนนี้เขาอยู่ไสครับพิกัดติดตั้งเขาครับพิชิตครับ
ไอ บ้านโนนแสงจันทร์ตำบลตะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรพิชิตครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งสาม สามเจ็ดสองห้าครับ
ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สามเจ็ด
สามเจ็ดสองห้า
สองห้า
ครับ
นะครับเมื่อนี้ก็มาอัปเดต พ่อพันธุ์ดาวรุ่งเขาเนาะ
ครับ
นะครับทีนี้ก็เป็นทายาทของ
เอกมงคลครับ
เอกมงคล
ซื้อเจ้าขวัญเอกครับ
เจ้าขวัญเอกในเรื่องของเราก่อเพิ่นครับ
เราก่อก็คือเป็นสายของเอกมงคล เอกมงคลกับลูกของปู่เบิ่มครับ แล้วก็แม่เล่านี่เป็นอีสานร้อยครับ แต่ว่าความสูงเล่านี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกหนาเลิกซึ่งเป็นควายโตค่อนข้างที่ใหญ่ครับแม่เล่า
อ๋อ ตอนนี้อายุเพิ่นลาไปได้ครับ
สองปีห้าเดือนครับ
สองปีกับห้าเดือน
ห้าเดือน
ส่วนสูงครับ
ร้อยหกสิบบวกครับ
ส่วนสูงร้อยหกสิบบวกนะครับพี่น้องครับผลงานในการเข้าสนามเพิ่นครับบอก พี่น้องเขานะครับ
ครับ ผลงานเข้าสนามห้าสนามครับ สนามแรกก็อยู่อำเภอทุ่งฝนสิบกว่าตัวก็ได้ที่หาครับ
โอ้ได้ที่ห้า
เขาหนึ่งในหาก็ได้ที่หาตอนนั้นเล่าบ่ค่อยสมบูรณ์
ครับผม
<laughs> ก็เลยเข้าไปครับ สนามที่สองก็ มาอำเภอหนองหานครับ
ครับ
ก็ได้ล่องแซมครับ
โอ้อยู่ที่โคกสูงหนองหานเนาะ
ได้ ครับ
ครับ
บ้านโคกโคกสูงครับได้ล่องแซม
โคกสูง ที่สอง
ครับได้ที่สองครับ
ว่าไงก็ได้รองแชมป์เนาะได้รองแชมป์กับอยู่โคกสูงหนองหาน
ครับ บัดนี้งานระดับประเทศกะ อยู่ จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
คุ้ยสามสิบเจ็ดตัวก็เข้าไปยืนหนึ่งในสิบ
โอ้
ครับ
ว่าไงคือระดับประเทศเลย
ครับแล้วก็
นะครับ
ระดับประเทศอีกหม่องนึงก็อยู่ ร่องค่ำกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
ก็เข้าไปยืนหนึ่งในสิบคือกันครับ
โอ้
ไปซิ่งเข้าสิบตัวสุดท้าย
ยอดเลยครับ
ครับแล้วก็มาสนามสุดท้ายกับอำเภอเพี้ยนก็มาได้แชมป์
แต่ประเทศนี้
ร้อยสี่สิบ บวกรุ่นฟันนมครับ
อืม คือได้ได้แชมป์ล่าสุดอยู่ที่
อำเภอเพ็ญครับ
อำเภอเพ็ญ นะครับ ตอนนั้นสมาชิกเข้าประกวดจักโตครับอำเภอเพ็ญครับ
สิบสิบห้าตัวสิบหกตัวนี่แหละครับ
สิบห้าสิบหกโตเนาะได้
ในรุ่นร้อยสี่สิบบวกครับ
อ๋อร้อยร้อยสี่สิบ
ครับบ่รุ่นไหนบ่ร่วมรุ่นจูเนียร์ครับ
ว่าไงคือรุ่นฟันน้ำนม
ครับร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบขึ้นไป
ครับ
นะครับเพิ่นได้แชมป์นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็น แชมป์แรกของเพิ่น
ครับ
ในการเข้าสนามทั้งหมดนี่ห้าสนามด้วยกัน
ครับ
โอ้ถือว่ามา อ่า จนประสบความสำเร็จว่าง่ายนะครับเนาะจากหลังจากที่เพิ่นเข้าสนามเทื่อหนึ่งเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่
ครับ
เทื่อที่ห้าจนได้แชมป์ นะครับ และเทื่อนี้ในเรื่องของจุดเด่นครับพิชิตลักษณะเด่นของเพิ่น ตัวนี้บอกพี่น้องเขานะครับ
กะ ตาแต้มแจ้มจ้ำแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวครับผม
ครับ
แล้วก็ความสูง
ความสูง
ครับ
ครับสำคัญคือ หน้าตาเพิ่นหล่อ
หน้าตาหล่อครับ
เนาะเห็นเห็นเห็นแรกๆนี่คือ
<laughs> คือพอเลยครับคือเอกมงคลครับ
คือพอว่าไงครับพอเพิ่นกับเอกมงคลกับ <laughs> บ่ต้องบอกถึงได้ว่าแชมป์
ครับ
<laughs> จากสนาม
ครับ
นะครับ
มาทางพอประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงเก้าสิบแล้วครับ
มาทั้งพอ ครับผม นะครับอีกจุดหนึ่งที่บ่าวโทนเห็นครับพิชิตครับกับ ต้นหางลำหางแล้วก็ท้ายมังนาวตัด
ครับ
แล้วก็ตรงตรงตรงไข่เพิ่นตรงอันท่าเพิ่นครับพิชิต ตัวนี้ครับพี่น้องครับ เขาเรียกว่าไข่เสมอเป๊ะ ลักษณะแบบนี้นี่ เป็นพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกส่งลูกได้เด็ดขาด
แม่นครับ
นะครับจากปราชญ์จากเซียนเพิ่นแนะนำมาหลายท่าน
<laughs>
นะครับนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ว่าไงคือผลงานในสนามในแชมป์ก็บ่ต้องอธิบายมากมายผลงานผลความงามเพิ่นนะพี่ชิเนาะ
ครับผม
นะครับให้พี่น้องเฮารับชมเอาเลยครับเนี่ยครับแข้งขานะครับอีกจุดหนึงนะครับเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่บ่ต้องห่วงครับ
บ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็อนาคตไกล
กระดูกใหญ่กระดูกยาว
ครับใหญ่ยาวนะครับ
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบน่าจะฮอดครับ
สัน ร้อยเจ็ดสิบรอติดตามนะครับพี่น้องครับอายุแค่สองปีห้าเดือน นะครับน่าจะแตะร้อยเจ็ดสิบครับพี่น้องครับหรือว่าอาจจะไกล จากหลายกว่านั้นนะครับต้องรอติดตามผลงานเพิ่น ต่อไป นะครับ ปัจจุบันนี้ปัจจุบันพี่น้องชมคลิปเห็นคลิปแล้วนะครับตอนนี้เฮาก็เปิดรับผสมแล้วเนาะพี่สิทธิ์
แม่นครับแม่นครับ
นะครับในเรื่องของ ค่าผสมเฮาคิดกับพี่น้องเกษตรกรเฮาจังไดครับ
กะราคาเกษตรกรก็สองพันบาทครับ
สองพัน บาทโอ้สุดยอดเลย
คันในเขตอำเภอหนองหานนี่คันบ่มีรถมีล่า คันแม่นไปกะ คันคุ้ยได้ผสมกะกะคิดสองพันคือเอาครับ
อ๋อ
แต่ว่าคันคันบ่คิดผสมกะขอแต่ค่าน้ำมันนะครับว่า
ครับ
ค่าเสียเวลาเนี่ยนิดหน่อยก็ที่ประมาณ
อ๋อ
ห้าร้อยบ่เกินห้าร้อยนะครับอย่างแพงสุดก็คือห้าร้อยครับกันใกล้ๆกับประมาณสามร้อยสี่ร้อยคันไกลแน่ก็ห้าร้อยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็ง่ายๆเอามาผสมอยู่ฟาร์มเฮาเฮาก็คิด
สองพันครับ
สองพัน
ครับ
ครับเฮาสิเอาพ่อพันธุ์เฮาไปข้างนอกไปเถอะพี่น้องเฮาบ่มีรถมีลา
ครับก็
เฮาก็คิดในราคา สองพัน
ครับแต่ว่าคันบ่ได้ผสมก็คือขอค่าน้ำมูกน้ำมัน
แต่ว่า อ๋อบัดเทื่อแม่พันธุ์เฮา บ่เป็นสัตว์เพิ่นบ่ทับเนาะ
คือบ่ ครับบ่ชัดเจน ครับ
ก็ขอค่าน้ำมันน้ำมันเฮาเนาะ
ครับ
ครับ บ่เกินห้าร้อยประมาณนี้ครับแล้วแต่ตกลงกันเนาะ
ครับบ่เกินนี้ครับ
กันเองครับผมคุยกันได้ครับนี่ครับ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาเกษตรกร
ครับ
<laughs> ที่นี่ครับพี่น้องครับในราคาเพียง สองพัน บาท แต่ว่าถ้าพี่น้องเฮา บ่มีเวลาจับสัตว์บ่แม่นมาเท่านี้
กะ
อยากเอาแม่พันธุ์เฮามาฝากกับพี่ชิดไว้นี่
ผม
เป็นไงครับ
ผม ผมอยากเฮ็ดจังซี่ไหมครับหมายถึงว่า ผมบ่อยากเอาฝากแบบจนติดจนหรือแบบโดนไหมครับผมยันมีปัญหา <laughs> แต่คันว่าฮู้ว่าควายขึ้นมื้อนี้หรือเกือบสิขึ้น
ครับ
หรือใกล้สิขึ้นนี่ผมก็สิเอามาถิ่มไว้ก็ผมสิรับไว้ประมาณบ่เกินจักสิบมื้อไหมครับผมผมยันมีปัญหาครับ
อ๋อบ่งานบ่ให้เกินสิบมื้อเนาะ
ครับ
ครับ
ผมผมอยากเฮ็ดแบบนั้นยันมีปัญหากันกับเจ้าของควายเพิ่นเทียบบางเที่ยควายเพิ่นอาจจะบ่สมบูรณ์หรือจ่อยบางทีเขาอาจจะว่าเขาดูแลบ่ทั่วถึงทีนะครับ
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
ยันแบบนั้น
ครับจักสิบมื้อเนี่ยเราก็คิด กับพี่น้องเราจั่งใดครับถ้าฝากไว้ประมาณสิบมื้อ
คันคันได้เสื่องได้หยังกับมือละสองร้อยครับ
มื้อสองร้อยเนาะ
ครับ
ครับผม ครับพี่น้องสนใจก็ มาเยี่ยมมาชมตัวจริงได้หรือว่าเบิ่งคลิปช่องบ่าวโทนแล้วก็
ครับ
อยากเอาแม่พันธุ์เฮามาทับมาผสมเนาะก็ติดต่อพิชิตมาได้นะครับอยู่ที่บ้าน
ครับผม บ้านโนนแสงจันทร์ตำบลสะแบง
บ้านโนนแสงจันทร์นะครับตำบลสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ครับผม
นะครับผลงานในสนามเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับและนี่ก็
ยังไงพี่
เป็นถ้วยรางวัล นะครับรางวัลชนะเลิศ นะครับอยู่ที่ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ งานวิถีคนวิถีควายสัญจรนะครับ วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเมื่อนั้นก็เป็นตรงกับอ่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นมื้ออนุรักษ์ควายไทยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนั้นครับถือว่าเป็นมื้อดีครับมื้อนั้นถือว่าเป็นฤกษ์ดีพร้อมได้แชมป์ครับยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามครับเจ้าขวัญเอกนะครับนี่ครับถ่ายนาถ่ายเล็กหางยาวครับสุดท้ายประเทศนี้ให้พิชิตฝากถึงฟาร์มเฮาอีกนะครับพิกัดที่ตั้งแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ฝากถึงพ่อพันธุ์ให้พี่น้องเฮาไว้ในใจสักตัวนะครับฝากนะครับ
ถือว่าเลิกดีครับได้ซ้ำ <laughs> ครับจังไดก็ขอฝากเจ้าคุณเอกไว้เป็นพ่อพันธุ์จักตัวนะครับจากพิกัดของฟาร์มก็อยู่บ้านโนนแสงจันทร์ตำบลตะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ ผู้ใดมักสายพ่อเพิ่นเอกมงคลคันมั่วมีเวลาไปก็มาหาลูกเพิ่นได้ครับ
ครับผม
<laughs> จังไดก็ขอฝากนะครับ
ครับยังไงก็ฝาก
เบอร์โทรกับศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งสาม สามเจ็ดสองห้าครับ
ครับแต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรเนาะนะครับเนาะ
ครับผม
ครับให้พี่น้องชาวควายเฮาได้ไปพัฒนาจะได้มีควายใหญ่ควายยักษ์
ครับ
นะครับไว้บ้านเฮานะครับแต่ว่าให้พี่น้องชาวโลกเฮาได้ประจักษ์ในสายตาเลยนะครับว่าควายไทยเฮามีจำนวนหลายขึ้นนะครับโอเคหลังจากที่ชมคลิปแล้วนะครับเบิ่งประวัติเพิ่นแล้วก็หลังจากนี้ก็สิเก็บภาพนิ่งนะครับพี่ชิดเนาะ
ครับครับผม
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับมื้อนี้บ่ต้องคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพะเราก็ขอบคุณพี่ชิดหลายๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยาก อยากให้เยี่ยมชมนะครับอัปเดตความรอเพิ่นพี่น้องเฮารับชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ